แล้วไม่ได้ตังค์เนี่ย รับรองมันไม่ด่าหรอก มันไม่มาทำให้มันเหนื่อยหรอก ด่าให้เขาเล่นงานคนอื่น ให้เขามาด่าตัวเองเนี่ย ครอบครัวตัวเองทำให้ครอบครัวเขาโดนเล่นงานไปด้วยเนี่ยเขาเดือดร้อนไปด้วยก็เพราะมันเนี่ย ถ้ามันเล่นงานเขาแล้วมันไม่ได้ตังค์เนี่ย มันคงจะไม่มาทำหรอกแต่อันนี้มันต้องทำเพราะอะไรอ่ะเพราะมันเสี่ยงไง เสี่ยงอยู่แต่ว่ามันได้ตังค์ไง มันก็เอาสิ ยอมไง5 บาท 10 บาท มันก็ด่าได้ <laughs> มันหน้ามืด ถามว่ามันไปรักคนอื่นไหมมันไปรักคนนู้นรักคนไม่มี อย่าไปพูดเลยมันแค่คำพูดเฉยๆมันไม่ใครรักใครจริงแล้วคนแบบนี้ มันจะไปรักใครล่ะ มันด่าเขาจนฉ่ำขนาดนั้น มันไม่มีคำว่ารักให้ใครหรอก ถ้ามันรักนะ มันต้องปกป้องสิ ถูกไหมมันต้องไม่ด่าพ่อแม่เขาสิ ถูกไหมถ้ามันรักเขาจริงอ่ะมันก็ต้องเกรงใจเขาสิ แต่นี้มันไม่เกรงใจเขาอ่ะมันด่าพ่อแม่เขาแต่ไปโอ๋ลูกเขาอย่างเงี้ย FC ว่ามันถูกต้องไหมอ่ะมันไม่ถูกนะถ้าเป็นเราเราก็ต้องเกรงใจว่าไอ้ห่าเอ้ยด่าพ่อแม่เขาแต่เรารักลูกเขาอยู่ แต่ไปด่าพ่อแม่เขาอันนี้มันก็ไม่ถูก แต่ทะลึ่งด่าพ่อแม่เขาแล้วก็ไปลูบหัวลูบหลังให้เขาว่ากอดนะให้กำลังใจนะขี้หมานี่นะไปด่าพ่อแม่เขาเลยจะมาให้กำลังใจลูกเขานี่นะยังไงเขาก็คือลูกเขานะครับ ยังไงเขาก็ DNA เดียวกัน สายเลือดเดียวกันแล้วมันก็เป็นใครก็ไม่รู้มันเคยสัมผัสมือกันไหมเคยเลี้ยงดูกันมาไหมก็ไม่มี มันก็เพิ่งมารู้จักไม่กี่ปีนี่แหละมันจะไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งได้ยังไง ใช่ไหมมันก็อยู่เพื่ออะไรอ่ะอยู่เพื่อผลประโยชน์อ่ะลองมันไม่ได้เงินสิคิดว่ามันเผ่นไปนานแล้ว FC แอดกล้าพูดได้เลย มันหนีไปนานแล้วจากตรงเนี้ย อยู่ไปก็ไม่ได้ตังค์มันจะอยู่ไปเพื่ออะไร มันชัดเจนก็เหมือนหลานชายอ่ะนะที่โดนอยู่แต่ก่อนมันบอกมันไม่ยอมหรอกยังไงมันก็ต้องอยู่ อยู่แล้วไม่มีคนดูมันก็จะอยู่มันว่างั้น มันต้องช่วยเขาให้ได้มันว่างั้นแล้วเป็นไงเดี๋ยวนี้มันไปเยี่ยมเยียนไหม <laughs> มันไปสนใจไหมเห็นไหมคำพูดมันเป็นแค่คำพูด มันไปช่วยเหลือเขาไหมไม่มี เงียบกริบแล้วก็บอกว่าหลานเขานี่รักมาก แม้แต่ใครไปด่าหลานเขาเขาจะด่าเอาให้ด่ายันลูกบวชเลย แต่ปัจจุบันเป็นยังไง ไม่เคยไปใกล้เลยเพราะอะไรไปแล้วไม่ได้ตังค์จะไปเพื่ออะไร มันก็มาด่าอยู่ที่นี่ไม่ดีกว่าเหรอฉ่ำๆด่าแล้วได้ตังค์ด่าอยู่ที่นี่กว่า แล้วไม่เสี่ยงด้วยถ้าไปฟาดทางนู้นเนี่ยโอ้โห ระดับปรมาจารย์ทั้งนั้น FC ไปเล่นงานคนอื่นนี่เขาเป็นระดับข้อมูลเขาก็แน่น หลักฐานเขาก็เต็ม มันไปด่าเขาเพื่ออะไร ข้อมูลสักแผ่นหนึ่งก็ยังไม่มีเลย ทำอะไรได้ ทำอะไรไม่ได้ เห็นไหม มีแต่เขาด่ากลับมา เสียหมดน่ะ แล้วก็ไม่ได้ตังค์ด้วย มีแต่ FC จะถอน โอ้ แต่มาอยู่ที่นี่อะสบาย FC คุณแม่แอดเพนนะครับ สวัสดีครับผมนะ คุณสุภาพรนะครับ คุณศรีสยามด้วยนะครับผม นี่แหละ มันยังไงมันก็ไม่ยอมหรอก FC เพราะว่ามันได้ตังค์ มันน่ะ อาจจะมันไม่ได้โกรธจริงหรอก มันก็พูดไปอย่างนั้นว่ามันโกรธมาก โกรธอย่างงู้นนี่ โกรธเพราะอะไร เพราะว่าไปเล่นงานหลานรักเขา <laughs> สมัยก่อนนะ มันยังแฟนแค้นฝังหุ่นนะทุกวันนี้เลยนะ มันไม่เลิกเลยนะ มันบอกมันเกลียด เกลียดขี้หมาอะไรวะ พูดถึงเขาได้ทุกวัน คนเราถ้าเกลียดกันเนี่ย FC มันไม่ได้มีอะไรเลย เกลียดกันก็คือ จะไม่ยุ่งไม่ถามหา แม้แต่คนอื่นมาพูดให้ฟัง เราก็ไม่อยากฟังเพราะอะไร เราเกลียดคนนั้นอย่างเงี้ย สมมุตินะ เราเกลียดคนนึงเนี่ย เราไม่อยากจะฟังชื่อเขา ไม่อยากจะได้รับรู้เรื่องเขา เรื่องราวเขาไม่อยากรับรู้ แล้วก็ไม่อยากรับฟัง แม้แต่คนอื่นมาพูดให้ฟัง เราก็ไม่อยากฟัง เพราะเราเกลียด แต่อันนี้มันพูดเขาทุกวัน พูดถึงเขาทุกวัน เอ่ยชื่อเขาทุกวัน วันละ 4-5 เวลาก็มีชื่อเขาอยู่ตลอดเวลา ถึงมันจะดัดแปลงชื่อก็แล้วแต่ มันก็หมายถึงใครมันก็รู้อยู่แล้ว นั้นไหนบอกว่ามันเกลียดไง มันเกลียดมันจะต้องไม่พูดถึงดิ ใช่ไหม อันนี้มันพูดทุกวัน พูดทุกเวลา วันๆหนึ่งน่าจะเป็นพูดยันกลางคืนน่ะนะ ตั้งแต่เช้ายันกลางคืนน่ะ มันเกลียดจริงไหมล่ะ <laughs> มันหากินหาแดกนะ พูดกันสั้นๆ หยาบๆ มันไม่มีหรอก คำว่าเกลียด มันจะไปเกลียดอะไร หลานนั่นก็ไม่ได้เป็นญาติดองอะไรกันสักหน่อยนึง หลานชายก็ไม่ได้เป็นญาติดองเขา ตอนแรกมันก็บอกเป็นญาติกัน ญาติขี้หมาเนี่ย ญาตินอกไส้ไง ญาติหากินไง ไปอ้างอิงอย่างนั้น เขาไม่ได้สนใจเลย แล้วก็ช่วยอะไรเขาก็ไม่ได้อีกต่างหาก เนี่ยคือประเด็นหลัก อยู่ที่ไหนก็พินาศที่นั่นน่ะ อยู่ที่ไหนก็หัวหน้าติดคุกหมด หัวหน้ามีอันเป็นไปหมด เดี๋ยวค่อยดูสิ เดี๋ยวค่อยดูเรื่องนี้สิ วันจริงไหมว่าจะช่วยเขาได้จริงไหม ตอนนี้ก็เหลือลูกนอกไส้เนี่ย ทำอะไรเขาได้บ้าง ช่วยเขาได้บ้างไหม โอนเงินมาสิ 2-3 แสนต้องมีใช้อยู่แล้ว ต้องจ่ายด้วย 2-3 แสนนี่ไม่พอด้วยนะ FC <laughs> ไม่พอนะ 2-3 แสนเนี่ย บอกตรงๆ ช่วยเขาได้ไหมล่ะ ไม่ได้ ไม่ได้ก็อย่ามาอ้างเลยว่าเป็นแม่นอกไส้เนี่ย อย่าไปอ้างเลย อ้างก็ไม่มีประโยชน์ ไม่ได้ช่วยเขาจริงๆ ช่วยเขายังไง ไม่ได้ช่วยเขาจริงๆจังๆไง เอ้ย น่า คือ พูดง่ายๆว่า น่าสงสารลูกเขานะ เขาไม่รู้หรอกว่าแม่เขาเนี่ยเป็นไปขนาดนี้ เป็นไปเยอะมาก ญาติพี่น้องเขาก็ไม่ค่อยรู้ เป็นไปเยอะมาก ตอนนี้พูดง่ายๆว่า ถ้าไม่ได้พูดถึงทางนี้นะ โอ้ยมันอยู่ไม่ได้เลยล่ะ วันๆนะถ้าเกิดโดนพลาสเตอร์ปิดปากเนี่ย หรือป่วยเนี่ย โอ้โห มันจะหงุดหงิดมากนะ หงุดหงิด <laughs> มันถึงจะไม่อยากป่วยไง ถ้ามันป่วยเนี่ย มันได้พักผ่อนเนี่ย หมอก็ห้ามพูด กล่องเสียงพังแล้ว กล่องเสียงแตกเนี่ย หมอก็ห้ามพูด โอ้โห มันจะทนไม่ไหวเลย มันจะโมโหหมอเลยล่ะ รับรองได้ เพราะมันหากินไม่ได้ไง มันอาศัยหากินด้วยวิธีนี้ นะ จบแล้ว FC <laughs> หากินยังไงอ่ะ หากินแบบไหนอ่ะ ใช่ไหม หากินในการดูถูกดูแคลนเขานะเอาคนอื่นมาพาดพิงหมดแหละ ยกคนนั้นยกคนนี้มา พูดให้ตัวเองดูดีหมดแหละ แต่มันยังไงมันก็ไม่ดูดี เพราะว่า ชีวประวัติ พฤติกรรมมันไง มันเป็นอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้ว ไปขุดคุยไปค่อนแคะหาเรื่องหาราวให้เขา ให้เขาด่าไม่ใช่อะไรหรอกให้เขาด่า ถ้าด่าแล้วก็สบายใจเขาสาปแช่งแล้วก็สบายใจนะ แทนที่จะ อายุขนาดนี้แทนที่จะ ฟังเทศน์ฟังธรรมนะเข้าวัดเข้าวานะ หรือไม่ก็ไปเยี่ยมเยือนเชื่อมจิตนะ นะต้องให้เชื่อมจิตมาสอนไหมหรือยังไงเนี่ย <laughs> แม่ <coughs> ไม่ได้ไปไหนนะครับ จริงๆเนี่ยคนเรานะ ถ้าไม่ไปด่าคนอื่นเขาเนี่ย นะ ไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นนะสบายๆนะครับระดับมันนะ เล่าเรื่องนิทานไป ตั้งเรื่องขึ้นมาแล้วก็เล่าไป เห็นไหม แต่นี่ไม่เอานะเอาเรื่องชาวบ้านเขามาด่า แล้วพอเวลาเขาด่าเอาบ้างโอ้ยไม่พอใจ FC นะ โกรธโอ้ยเขารู้นะมึงจะมา บิดเบือน นะหรือจะมา พูดง่ายๆว่า อย่ามาไอ้เลี่ยงบาลีเขาก็รู้ว่าพูดถึงใครแน่ แล้วมันล่ะ มันก็เลี่ยงยิ่งกว่าเลี่ยงอีก แถมยังเอาคลิปเข้ามาดูดคลิปเข้ามาอีก ด่าคนอื่นว่าไปดูดคลิปคนนั้นคนนี้มันล่ะ มันก็ตัวดูด ตัวเนี้ยตัวดูด ดูดเอาคลิปคนอื่นเข้ามา มันก็ยิ่งกว่าอีก FC หากินกับพวกนี้ มันชัดเจนอยู่แล้วไง เวลาเขาด่าเอาแล้วก็ไม่พอใจเขานะ โกรธ โกรธ เวลาเขาบุกไปถึงบ้านก็โกรธอีกนะครับ หาว่าเขาไป ละลาบละล้วงนะครับ นะ ไปคุกคามครอบครัวเขานู่นนี่นั่น เอ้าแล้วทีมันน่ะไปคุกคามครอบครัวเขาล่ะ ไปด่าครอบครัวเขาแบบฉ่ำๆ <laughs> มันไม่ผิดเหรอหรือยังไง ใช่ มันรับไม่ได้ไง เขาด่าบ้างมันก็รับไม่ได้ มันก็ทนดิ มันรับไม่ได้ มันก็ไม่พอใจ มันทน เพราะอะไร เพราะว่ามันต้องการให้มันเนี่ยด่าเขาได้อย่างเดียว มันต้องการ ด่าเขาได้อย่างเดียว คือไม่อยากจะให้ใครมาด่า เพราะว่าเห็นไหม มันเคยไปพูดถึงครอบครัวมันเองไหม ไม่มี มันพยายามไม่พูดครอบครัวถึงครอบครัวมันเองเลย ใช่ครับผม มันก็เล่นงานครอบครัวเขาไง เล่นงานลูกเขา เล่นงาน เมียเขาอย่างเงี้ย เล่นงาน ครอบครัวพ่อแม่เขาอย่างเงี้ย ลุกลามยังกระทั่ง คนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วอ่ะ <laughs> แล้วคิดดูสิเขาไม่ด่ามันก็จะไว้เพื่ออะไรอ่ะ มันเป็นใครเขาจะปล่อยมันไว้ ให้มันมาด่าเรื่อยๆ เขาก็ด่ามันสิ <coughs> ด่าไม่ได้เขาก็ไปกดดันญาติพี่น้อง <coughs> จะได้รู้ว่านี่นะ ญาติคุณเป็นแบบนี้นะ จะได้รู้ไง มันก็แสบไม่ได้หนีกันหรอกมันก็แสบ ก็พยายามขุดคุ้ย หาที่มาที่ไปหาตัวตนคนอื่นเขา มันก็อยากจะหา เรื่องราวว่ามันนี่เก่งนะ ไปขุดวันวันหนึ่งมันว่างไหมล่ะถามหน่อยเคยเป็นแม่บ้านไหมไม่มีหรอก <coughs> ไม่มี วันๆก็หาเงินคือไปขุดเอาเรื่องราวของเขามา แล้วก็เอารูปเขาไปแขวน มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว FC เป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว นี่แหละ ยังไงอ่ะ รับไม่ได้ FC มันรับไม่ได้ รับไม่ได้ เวลาเขาด่าโอ้โหด่าเสียหมาเลยล่ะฮะ <laughs> เขาด่ากลับด่าเสียหมาเลยโอ้โหด่าแบบ เสียมนุษย์มนา นะ มันก็สมควรแล้วล่ะที่ให้เขาด่าเอา แต่ว่ามันไม่รู้สึกหรอก แอดพูดได้เลยด่าหนักยังไงมันก็ไม่รู้สึกหรอก ด่ามันแบบ อีมงคลลามาอย่างนี้ หนังขาดทั้งวัน นะ อีปารีสอย่างเงี้ย หนังวิ่งตลอดอย่างเงี้ยโอ้โหแม่ด่าให้เจ็บเลยเป็นไง ด่าให้เจ็บเลย ด่ายังไงมันก็ไม่กระเทือนหรอก FC มันไม่กระเทือนเลยล่ะ เพราะอะไรล่ะ มันไม่สนเพราะว่ามันได้ตังค์ไง มันด่าเขาได้ตังค์เป็นเพียงพอ ปล่อยให้คนอื่นเขาด่ามันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร แล้วมันก็ไม่คิดจะฟ้องใครทั้งนั้นแหละ เพราะอะไร มันจะไปฟ้องทำไม มันก็ไม่มาอยู่แล้วไง <laughs> แล้วมันก็ท้าให้ฟ้องได้เลย ฟ้องมันได้เลย ถ้าไม่พอใจมันนะ หาว่าคุกคามหรือด่าคนนู้นคนนี้นะ ฟ้องมันได้ ไม่มีปัญหา เพราะยังไงมันก็ไม่มาอยู่แล้ว เห็นไหม มันบอกจะมาจะมาเนี่ย รับปากเขาไว้แล้วว่าจะมา เห็นไหม กุมภา ปลายเดือนกุมภาจะมา อันนี้มันเลยกลางเดือนมีนาไปแล้ว มันจะมาเพื่ออะไร ไม่มาหรอก ไม่มีประโยชน์ เห็นไหม นี่แหละคนเราน่ะ FC นะครับ ถ้ามันทำดี ทำคุณงามความดีซะบ้างเนี่ย มันก็ยังดูดี แต่นี่มันเป็นคนที่แย่ที่สุดอยู่ในกลุ่มนั้นเลย มันไม่ปล่อยวางใดๆทั้งสิ้นเลย มันล็อกไว้หมดเลย ไม่เอาก็คือ ไม่สนใจคนอื่นด้วย แม้แต่ลูกนอกไส้ มันก็ไม่สนใจ มันก็พูดไปอย่างนั้นแหละ แต่พฤติกรรมการกระทำนั้นน่ะ ไม่ใช่เลย ไม่ใช่เป็นการช่วยลูกเลย มันไม่มีคำว่าช่วยเลย ไม่เห็นมันจะช่วยอะไรสักอย่าง ช่วยปกป้องเหรอ ก็ไม่มี ช่วยเตือนสติเหรอ ไม่ได้เลย ไม่มีสักอย่างหนึ่ง เห็นทำผิดก็มันก็ปล่อยไปเลย